ถือน้องก็มีคนไม่เชื่อว่าน้องเนี่ยจะเป็นองค์เอิงอะไรต่างๆหรือจะสื่อธรรมะได้ก็เยอะอันนี้ก็เดี๋ยวโกรธกันนะฮะเพราะเวลาขึ้นข่าวน้องไนท์ทีไรเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่บอกว่าน้องเนี่ยปกติแต่ว่าเขาเชื่อว่าน้องเนี่ยสามารถสื่อจิตเชื่อมจิตเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธองค์ได้เกี่ยวกับหลักศาสนาก็เลยมีคนเคารพนับถือเยอะล่าสุดดราม่าอีกประเด็นก็คือน้องไนท์กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้เปิดภาพขึ้นมาเลยดีกว่าเนี่ยฮะแล้วก็มีคนเข้าไปกราบที่ตัก
ค่ะ ค่ะ อืม
เปิดเสียงขึ้นมาหน่อยฮะเนี่ย ชมฮะ ขอเพภาพกลับไปใหม่อีกรอบดิ กลับไปใหม่อีกรอบหนึ่งตอนที่เหมือนกับไล่คนหนึ่งอะใช่ไหม
อืม
นี่อันนี้ตอนต้น เนี่ยเหมือนแต่แตะเงี้ยแล้วไป แล้วก็จะมีคนที่สองเข้ามากราบอีก น้องเล่นมือถืออยู่อะ
ค่ะ
เล่นเกมแบบไม่แน่ใจ หรือเชื่อมจิตอยู่อันนี้
กับมือถือ
เห็นไหม นี่เห็นไหมฮะแล้วก็เนี่ยเหมือนถลายหัวอย่างเงี้ย
ค่ะ
เห็นไหมแล้วคนก็ยังว่ายอยู่นั่นแหละ ลองเพลย์กลับไปใหม่ตั้งแต่ต้นดิฮะขอกลับไปใหม่อีกรอบนึงลองดูนะฮะ เนี่ย เห็นไหม นี่คือการเชื่อมจิตจะต้องเอามือแตะเห็นไหมฮะแล้วน้องก็หันกลับไปกดโทรศัพท์
ค่ะ
เนี่ยแล้วเข้าไปตอนน้องกำลังเหมือนกับใช้สมาธิ
อืม
ไป bye bye คือบางคนบอกต้องขนาดไหนถึงไปกราบเขาได้ขนาดนี้
ค่ะ
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะล่าสุดเราได้คุยกับคุณรัชพลเป็นยังไงเม
คุณรัชพลเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในคนที่เสื้อม่วงที่เข้าไปกราบอาจารย์ไนท์วันนั้นแหละแล้วคุณรัชพลก็บอกว่าที่เข้าไปกราบเนี่ยก็คือตัวเองเป็นแอดมินเพจของอาจารย์น้องไนท์ด้วยแล้วก็ที่เข้าไปกราบเนี่ยคุณรัชพลรู้แหละว่าน้องไนท์เป็นเด็กแต่ที่กราบเพราะกราบภูมิธรรมของน้องไนท์ที่มาสอนให้ตัวเองมีสมาธิเพื่อไปสู่ปัญญามากขึ้นก็คือจริงๆเหมือนกับว่าเหมือนน้องไนท์เนี่ย
ย่อๆเลย เอาเหรอ อ๋อ แล้วแต่ถูกไหมใครจะนับถือไม่นับถือแต่อย่าไปวิจารณ์เขาก็เขานับถือเด็กแบบนี้แล้วยัง่ไงนะเขาว่ายังไงอีกเม
ใช่ เป็นคนสอนธรรมะใช ก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเป็นตัวแทนของผู้ถือธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วก็สอนหลักธรรมของพระพุทธเจ้าคือการกระทำของน้องไนท์เป็นเรื่องดราม่าก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนก็ห้ามไม่ได้ล่ะค่ะ
คือมุมหนึ่งเนี่ยถ้าคนนับถือไนท์แล้วนะบอกนับถือเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคำสอน
อืม
จะต้องไม่โกรธถูกไหมฮะเพราะถ้าสอนแล้วถ้าสมมติเห็นคลิปนี้แล้วคนว่าแล้วโกรธเนี่ย
ใช่ อืม
อันนี้จะไม่ใช่ละ
อืม
แต่เขาก็ไม่โกรธนะถูกไหม
ค่ะใช่
เขาใครจะว่าอะไรก็เรื่องของเขา
ก็เรื่องของเขาใช่ค่ะ
ก็แปลกกลายเป็นคนใจเย็นไปอีก
อืม
เอ๊ะหรือเราต้องไปไหว้มั้งนะฉันจะได้ใจเย็นบ้างนะ
ลอง
ฉันเป็นคนใจร้อนเป็นไฟเลยเนี่ยนะฮะ
ต้องลองเชื่อมจิตกับน้องไนท์ดู
ไหนต้องมาเชื่อมจิตให้หน่อยดิไหนลองฟังเสียงหน่อยฮะคุณรัชพล
ที่อยู่ในคลิปนะครับ เป็นคนที่ลงไปกราบแล้วก็เป็นคนที่ลงไปไหว้นั่นนะครับ ไป งานเชื่อมครับ ก่อนที่ทำครับหลังตอนที่ไปเชื่อมจิตเสร็จแล้วครับ แล้วก็ ต้องกลับบ้านเนาะ ก็ไปกราบลาท่านนะครับ ที่นั่นตอนนั้นคือ ท่านก็ รีแลกซ์แล้วตอนนั้นนะครับ เพราะว่าไม่ได้เชื่อมจิตแล้วนะครับ ตอนที่ทำหน้าที่เชื่อมจิต
อ๋อนี่ ก็คือเหมือนกราบลาในภูมิธรรมแล้วท่านเองก็รีแลกซ์แล้วท่านก็เคยเล่นมือถือแล้วตอนนี้เนี่ยนะฮะก็คือไม่ได้เชื่อมจิตนี่ฮะ
ค่ะ
ก็ตามสไตล์เด็กอะบ๊ายบายถูกไหมฮะอาจจะเหมือนกับเอามือสะบัดใส่สักนิดนึงล่าสุดเนี่ยคุณแม่ยืนยันนะว่าน้องเคารพพระ
ค่ะ ใช่
มีคลิปน้องที่กราบพระนะครับบางคนบอกน้องตั้งตัวเป็นศาสดาหรือเปล่าเนี่ยฮะไหนๆเขาเปิดภาพดูหน่อยสิอ้าว อ๋อนี่ อ๋อนี่ฮะ บางทีเราไม่เห็นมุมอย่างเงี้ยถูกไหมฮะเราจะเห็นมุมคนแห่กราบเด็กแต่อันนี้คุณแม่บอกว่าน้องไนท์ก็เคารพพระสงฆ์
ค่ะ
นี่ครับ อีกอันนึงเนี่ยเป็นคลิปที่คุณแม่น้องไนท์ให้ดูว่าน้องเป็นคนละเอียดมากในการทำดอกไม้ถวายเป็นพุทธบูชา
ค่ะ
ไหนขอดูคลิปนี้หน่อย คลิปตัวถัดมาครับ ได้ไหม นี่
ละเอียดมาก
น้องคือถวายดอกไม้กับพระสงฆ์พระพุทธรูปก็คือพวกยังยึดมั่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่นี่แหละครับอ้าวประมาณนี้ครับ
ค่ะ